ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันตรายของฝน มีห้าประการนี้ ซึ่งพวกนักพยากรณ์รู้ไม่ได้ สายตาของพวกนักพยากรณ์หยั่งไม่ถึง อันตรายห้าประการ คืออะไรบ้าง คือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เตโชธาตุในเบื้องบนอากาศกำเริบไปทั่ว เมฆที่เกิดขึ้นย่อมกระจายไป เพราะเตโชธาตุกำเริบนั้น นี้เป็นอันตรายของฝน ประการที่หนึ่ง ซึ่งพวกนักพยากรณ์รู้ไม่ได้ สายตาของพวกนักพยากรณ์หยั่งไม่ถึง อีกข้อหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย วาโยธาตุในเบื้องบนอากาศกำเริบไปทั่ว เมฆที่เกิดขึ้นย่อมกระจายไปเพราะวาโยธาตุกำเริบนั้น นี้เป็นอันตรายของฝนข้อที่สอง ซึ่งพวกนักพยากรณ์รู้ไม่ได้ สายตาของพวกนักพยากรณ์หยั่งไม่ถึง อีกข้อหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย อสุรินทราหู ใช้ฝ่ามือรับน้ำ แล้วทิ้งลงในมหาสมุทร นี้เป็นอันตรายของฝนประการที่สาม ซึ่งพวกนักพยากรณ์รู้ไม่ได้ สายตาของพวกนักพยากรณ์หยั่งไม่ถึง อีกข้อหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย วัสสวลาหกเทพบุตรประมาทเสีย นี้เป็นอันตรายของฝนประการที่สี่ ซึ่งพวกนักพยากรณ์รู้ไม่ได้ สายตาของพวกนักพยากรณ์หยั่งไม่ถึง อีกข้อหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย พวกมนุษย์ไม่ตั้งอยู่ในธรรม นี้เป็นอันตรายของฝนประการที่ห้า ซึ่งพวกนักพยากรณ์รู้ไม่ได้ สายตาของพวกนักพยากรณ์หยั่งไม่ถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันตรายของฝน 5 ประการนี้แล ซึ่งพวกนักพยากรณ์รู้ไม่ได้ สายตาของพวกนักพยากรณ์หยั่งไม่ถึง